สวัสดีทุกคน มื้อนี้เราก็สิมาพาเมือบ้านแบบเรียนแล้ว แล้วเราก็จะเปลี่ยนชุดไปซื้อของก่อน จั่งได้เมือเด้อ แต่แบบ ซื้อของอยู่ดีๆ ก็แบบ เอ้า เห็นรถว่ารถคือยางแป ก็เลย เอ้า เป็นหยังน้อวะ สรุปเหยียบน็อตค่ะทุกคน บุ้งไปเหยียบอยู่ไสแล้วแบบคาอยู่ล้อเลย ก็ได้ไปอย่างนั้นเลย หัวจะปวดเลยแบบ สองรอบแล้วอะเดือนเนี้ย จนบ่อยากขับรถ บ่อยากสิขับรถใหญ่แล้ว บ่อยากขี่รถแล้ว มันรู้สึกแบบว่า ถ้ามันไปรั่วอยู่หม่องป่านี่ ขี่เมือจั่งซี้แหม ดีแต่รั่วอยู่ในเมือง แล้วเราก็สิไปซื้อของต่อจากป่ายางแล้ว เพราะว่าจั่งใดก็ต้องเมือ เพราะว่าสิเมือ อยากมาเรือน คิดฮอดเรือน เราก็ซื้อของไป ซื้อไปให้มันครบ ให้มันจบหม่องเดียว ต่อไปเราก็จะไปคิดเงินแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่พ้องูสามตัวในมื้อเดียว เรียนแล้วขี่รถเมือนำหมู่ สิเฮาไปซื้อของพ้ออีกตัวหนึ่ง ขาสิเมือบ้านพ้ออีกตัวหนึ่ง นี่แหละเราก็สิมาคิดเงินกัน ต่อไปก็เอาของใส่รถให้มันเบิดสองคัน ขี่รถเมือแบบชิลๆ ชิลหม่องใด ย้านผวานำรถรั่ว จบแล้วเด้อทุกคน พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย